ขออนุโมทนาบุญและชื่นชมกับญาติธรรมผู้มีความสนใจศึกษาพระบาลีทางเพจ และ YouTube ในรายการภาษาบาลีไม่ยากอย่างที่คิดโดยพระมหาณัฐภัทร ฐิตวชิรเมธี วันนี้อาตมาจะมาทำหน้าที่ วันนี้เราท่านทั้งหลายก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสมาสต่อจากตอนที่แล้ว ทิคุสมาส สมาสมีสังขยาอยู่ข้างหน้าชื่อทิคุสมาส ทิคุสมาสนี้ก็คือกรรมธารยสมาส ชนิดวิเศษณบุพบท คือมีบทวิเศษณะอยู่หน้าตัวประธานอยู่หลังนั่นเอง ต่างแต่ว่าทิคุสมาสนี้ใช้ย่อปกติสังขยากับบทนามนามเท่านั้น คือนิยมบทหน้าเฉพาะ ปกติสังขยาที่เป็นสังขยาคุณนามเท่านั้น ตั้งแต่ เอกะหนึ่งถึงอัฏฐนวุติเก้าสิบแปด ถ้าสมาสกับสังขยานามต้องเป็นตัปปุริสสมาสและถ้าปูรณสังขยานำหน้า ต้องเป็นกรรมธารสมาสชนิดวิเศษณบุพบทเท่านั้นนี่คือตัวอย่างในส่วนของ ทิคุสมาสเราจะใช้ย่อ สมาสที่ เป็นปกติสังขยากับบทนามนามเท่านั้น ทิคุสมาสคำว่าทิคุ มาจากปกติสังขยาก็คือทวิ นะแปลงทวิเป็นทิเช่นทิคุณัง ส่วนสองสมาสนี้จึงมีหน้าที่ย่อปกติสังขยาเข้ากับบทนามนามอย่างเดียวเรียกว่าทิคุสมาส สมาหารสมาสแปลว่ารวบรวมหมายความว่าในรูปวิเคราะห์มีบทหน้าเป็นปกติสังขยา มีบทหลังเป็นนามนามซึ่งเป็นตัวประธาน จะมีการัน ลิงวจนะอะไรก็ตาม เมื่อย่อเข้าเป็นบทสำเร็จต้องแปลงท้ายคำเป็นเอกวจนะณปุงสกลิงเสมอไป ใช้ศัพท์สังขยา ตั้งแต่ทวิจนถึงอัฏฐนวุติ เช่น จัตตารโรมัคคาสำเร็จรูปเป็นจตุมัคคังแปลว่ามัคสี่ ปัญจสตานิสำเร็จรูปเป็นปัญจสตังแปลว่าร้อยห้า ก็คือห้าร้อยในส่วนภาษาไทยที่เรารู้กันนี่คือในส่วนของ ทิคุสมาส ทิคุสมาสสมาสมีสังขยาอยู่ข้างหน้า ชื่อทิคุสมาส ทิคุสมาสนั้นมีสองอย่างคือ สมาหาโรอสมาหาโร สมาสที่ท่านรวมนามศัพท์มีเนื้อความเป็นพหุวจนะทำให้เป็นเอกวจนะณปุงสกลิง ชื่อทิคุ ชื่อสมาหารทิคุ ใช้ ศัพท์สังขยาตั้งแต่ทวิจนถึงอัฏฐนวุติ เช่นตโยโลกาสำเร็จรูปเป็นติโลกังแปลว่าโลกสาม จะตัดโสทิสาสำเร็จรูปเป็นจตุทิสัง แปลว่าทิศสี่ ปัญจอินทริยานิ สำเร็จรูปเป็นปัญจินทริยัง แปลว่าอินทรีย์ห้าอย่างนี้เป็นตัวอย่างเวลาเจอ ติโลกังจตุทิสังปัญจินทริยังให้นักเรียนนักศึกษา ตอบศัพท์สมาสนี้ว่าเป็นสมาหารทิคุ สมาหารทิคุ ในส่วนของทิคุสมาสอันที่สองคืออสมาหาระแปลว่าไม่รวบรวม ตรงข้ามกับสมาหาระ หมายความว่าในรูปวิเคราะห์บทหลังซึ่งเป็นตัวประธานจะมีการัน ลิงวจนะอะไรก็ตาม เมื่อย่อเข้าเป็นบทสำเร็จ ให้คงรูปวจนะไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ใช้ศัพท์สังขยาตั้งแต่เอกะหนึ่งถึงอัฏฐานวุติเก้าสิบแปดเช่น ชะ อายตนานิสำเร็จรูปเป็นชรายตนานิแปลว่า อายตนะหกทั้งหลาย เอโกปุคโลสำเร็จรูปเป็นเอกปุคโล แปลว่าบุคคลผู้เดียวอย่างนี้ เจอศัพท์ชรายตนานิก็ดีเอกปุคโลก็ดีให้เราตอบว่าเป็นอสมาหาระทิคุสมาสทิคุสมาสอสมาหาโรตัวอย่างเอโกปุคโลเอกปุคโลบุคคลผู้เดียว จะตัดโสทิสาจตุทิสาทิศสี่ทั้งหลาย ปัญจพลานิปัญจพลานิกำลังห้าทั้งหลายนี่ในแบบนักศึกษาไปท่องจำไว้ ข้อควรจำในทิคุสมาสหนึ่ง ต้องใช้เป็นปกติสังขยาตั้งแต่เอกะจนถึงอัฏฐานวุติ นำหน้านามจึงจะเป็นทิคุสมาสได้ ถ้ามีอัญญบทเป็นทิคุสมาสไม่ได้ และก ถ้าปกติสังขยาตั้งแต่เก้าสิบเก้าขึ้นไป นำหน้านามนามไม่จัดเป็นทิคุสมาส แต่ต้องเป็นฉัตถิตุลยาธิเท่านั้นเช่นสหัสปุริสา บุรุษมีพันเป็นประมาณทั้งหลาย ขอถ้าปกติสังขยาตั้งแต่เก้าสิบเก้าขึ้นไปตามหลัง นามนามอยู่หน้าต้องเป็นฉัตถีตับเท่านั้น เช่นภิกขุสตังแปลว่าร้อยแห่งภิกษุ คอ ถ้าปูรณสังขยานำหน้านาม ต้องเป็นวิเศษณบุพบทเท่านั้นเช่นทุติยวาโรแปลว่าวาระที่สอง หรือถ้าปูรณสังขยานำหน้า หรือตามหลังนำนาม ถ้ามีอัญญบทต้องเป็นฉัตถีตุลยาธิเท่านั้นเช่น อัตตปัญจโมชโนชน มีตนเป็นที่ห้าอย่างนี้เรียกว่าทิคุสมาส สองใช้ปกติสังขยาตั้งแต่เอกะถึงอัฏฐานวุตินั้น เวลาจะแยกออกมาตั้งวิเคราะห์มีข้อที่ควรกำหนดสามอย่างควรกำหนดให้ดีดังนี้ก เฉพาะเอกะให้ลงวิภัตติตัวเดียวกันกับนามนาม เฉพาะสิปัทมาวิภัตติเท่านั้นและให้เป็นลิงเดียวกันด้วย เช่นเอกาอิทถี สำเร็จรูปเป็นเอกิตถีหญิงหนึ่งคนขอ สังขยาจำนวนตั้งแต่สองถึงสิบแปดให้ลงโยปัทมาวิภัตติ ทั้งสังขยาทั้งนามนาม ให้เป็นลิงเดียวกัน เช่น จัตตาโรชนาสำเร็จรูปเป็นจตุชนาชนสี่ทั้งหลาย คอ สังขยาตั้งแต่ สิบเก้าถึงเก้าสิบแปดศัพท์สังขยากับนามนาม ขัดแย้งกันอยู่คือสังขยาลงสิปัทมาวิภัตติ นามนามลงโยปัทมาวิภัตติและ สังขยาเป็นอิทธิลิง ส่วนนามนามจะเป็นลิงอะไรก็ได้เช่นวีสติชนาสำเร็จรูปเป็นวีสติชนาชนยี่สิบทั้งหลายข้อนี้ต้องตั้งสติให้ดี จำนวนสังขยาตั้งแต่สิบเก้าถึงเก้าสิบแปดนะศัพท์สังขยากับนามนามขัดแย้งกันอยู่นักศึกษาต้องมีสติพิจารณาให้ดี สมาสต่อมาถ้าปูรณสังขยานำหน้าเป็นวิเศษณบุพบทกัมมธรสมาสเช่น ปัทโมปุริโสปัทมปุริโสบุรุษที่หนึ่ง ทุติโยชโนทุติยชโนชนที่สองตติโยชโลโกตติยโลโกโลกที่สามอย่างนี้เป็นต้น นี่ศัพท์ปุรณสังขยา สมาสต่อมาคือตัปปุริสสมาส สมาสที่มีบทหน้าเป็นนามนามหรือ สรรพนาม ลงในอรรถแห่งทุติยาวิภัตติจนถึงสัตตมีวิภัตติ และมีบทหลังเป็นประธานคือเป็นนามนาม คุณนามหรือสรรพนาม เป็นเพียงวิเศษณะ โดยใช้อัญญบทเป็นประธานแปลจากคำหลังไปหาหน้า ตัปปุริสสมาสนามศัพท์มีอังวิภัตติเป็นต้น ในที่สุดท่านย่อเข้าด้วยบทเบื้องปลาย ชื่อตัปปุริสสมาส ตัปปุริสสมาสนี้มีหกอย่างก็คือ ทุติยาตัปปุริโส ตติยาตัปปุริโส จตุถีตัปปุริโส ปัญจมีตัปปุริโส ฉัตถีตัปปุริโส สัตตมีตัปปุริโส ข้อความจำในตัปปุริสสมาส หนึ่ง นิยมบทหน้าประกอบด้วยอังทุติยาวิภัตติเป็นต้นจนถึงสุสัตตมีวิภัตติ สอง บทหลังจะเป็นนามนามหรือคุณนาม ต้องใช้เป็นประธานหรือเป็นวิเศษณะ วงเล็บมีอัญญบทเป็นประธาน สาม บทหน้าเป็นนามนามก็มีเช่นสุขังปัตโต สุขัปปัตโตเป็นสรรพนามก็มีเช่นตัสมาอัญโย ตะทันโยเป็นต้น สี่ บางทีบททั้งสองเป็นสรรพนามก็มีเช่นตัมหาปโร ตัปปโรเป็นตัวอย่างนี่คือข้อควรจำในตัปปุริสสมาส ห้า บางทีบทหลังเป็นนามนามหรือคุณนาม เมื่อแปลเท่ากับศัพท์ที่มีอยู่ ไม่ได้ใจความชัดเจนจะต้องใส่ศัพท์อื่นเพิ่มเข้ามาระหว่างกลางก็ได้ ซึ่งเรียกว่ามัชเชโลภเช่นอัตเสนะยุตโตระโถ อัสสระโถ แปลว่ารถเทียมแล้วด้วยม้า หก เวลาแปลแปลขึ้นที่บทหลังก่อนแล้วจึงแปลออกเสียงวิภัตติที่บทหลัง เจ็ด การที่ไม่มีปัทมาตัปปริสสมาสนั้นก็เพราะ ถ้าทั้งสองบทเป็นปฐมาวิภัตติด้วยกันไม่มีอายตนิบาตให้เนื่องถึงกัน ฉะนั้นปฐมาที่หนึ่งในภาษาบาลีไม่มีสำเนียงแต่เรายึดกันว่าอันว่าขึ้นมาลอยๆ แปด การที่จะสังเกตให้เข้าใจว่า เป็นตัปปุริสสมาสอะไรนั้น พึงสังเกตที่วิภัตติและคำแปล คือต้องแปลบทหลังให้เนื่องกับอายตนิบาตของบทหน้า มี ซึ่งสู่ยัง สิ้น จนถึงในใกล้ที่ในเพราะเป็นต้น เก้า ถ้าบทหลังสำเร็จมาจากปัจจัยนามกิจเหล่านี้คือ นวุปัจจัยตุปัจจัยยุปัจจัยและติปัจจัยในการวิเคราะห์บทหน้าต้องประกอบเป็นฉัฏฐีวิภัตติ แปลหักฉัฏฐีเป็นกรรมว่าซึ่ง และเป็นฉัฏฐีตัปปุริสสมาสเช่น นวุปัจจัย กัมมัสสะการโกกัมมการโกชโนชนผู้ทำซึ่งกรรม ตุปัจจัยโอวาทัสสะกตา โอวาทกตา นโร คนผู้ทำซึ่งโอวาท ยุปัจจัยธัมมัสสะสวนังธรรมสวนัง หรือธรรมัสสวนังการฟังซึ่งธรรม ติปัจจัยมรณสสติมรณสติ หรือ มรณสติ แปลว่าการระลึก ถึงซึ่งความตายฉะนั้นเจอปัจจัยทั้งสี่ตัวนี้นวุปัจจัยตุปัจจัยยุปัจจัยติปัจจัย ก็ให้ วิเคราะห์ตามนี้เรียกว่าหักฉัฏฐีเป็นกรรมวันนี้เราเรียนแค่นี้ก่อน ท้ายที่สุดนี้ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยก็ฝากไว้ใต้วิดีโอนี้ อาตมาขอให้ญาติธรรมทุกท่านมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทอญขอเจริญพร